เทศบาลนครแม่สอด กลุ่มไลน์ภาครัฐและเอกชน ร่วมกับโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอด ร่วมส่งต่อของบริจาคให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภออุ้มผางค่ะ
ที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชนสาขาแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมนายสุวิทย์คามณีวงศ์นายไกรสอนกิจการนายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีนายกรกิจกรัญญพัฒนพงษ์เลขานุการนายกที่ปรึกษานายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดพร้อมด้วยกลุ่มไลน์ภาครัฐและเอกชนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมให้การต้อนรับนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในการส่งต่อของบริจาคให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภออุ้มผางโดยเป็นความร่วมมือของห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชนสาขาแม่สอดที่ได้ตั้งจุดเปิดรับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคเสื้อผ้ายาสามัญประจำบ้านให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภออุ้มผางหลังจาก มีฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากทำให้มีปริมาณน้ำป่าไหลทะลักบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนตำบลอุ้มผางอำเภออุ้มผางจังหวัดตากระดับน้ำสูงจนบางจุดท่วมถึงหลังคาบ้านได้รับความเสียหายหลายหลังโดยกลุ่มไลน์ภาครัฐและเอกชนจังหวัดตากมีสมาชิกในกลุ่ม500คนซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่มีทั้งหัวหน้าส่วนภาครัฐภาคราชการผู้นำภาคธุรกิจภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสื่อมวลชนและประชาชนโดยทั่วไป และเป็นกลุ่มไลน์ที่ทำงานเพื่อประโยชน์และบริการสาธารณะในท้องถิ่นและชุมชนมาอย่างต่อเนื่องมากกว่า 5 ปี ในวันนี้ได้มีตัวแทนเทศบาลตำบลอุ้มผางองค์การบริหารส่วนตำบลอุ้มผางปลัดอำเภออุ้มผางเป็นตัวแทนมารับสิ่งของบริจาคในครั้งนี้เมื่อเกิดอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ในรอบ 100 ปีซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยในพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากทำให้สมาชิกในกลุ่มไลน์ได้มีการร่วมมือร่วมใจประสานแรงใจที่จะส่งมอบสิ่งของและส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภออุ้มผางชาวจังหวัดตากไม่ทอดทิ้งกันในยามยาก
อุ้มผางก็กำลังกลับสู่ภาวะปกตินะครับทางท่านนายอำเภอกับทีมงานแล้วก็ ทุกภาคส่วนก็เริ่มเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็วันนี้นะครับก็ได้รับความกรุณาจากพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแม่สอดและใกล้เคียงนะครับได้รวบรวมสิ่งของเพื่อไปมอบให้กับพี่น้องที่อำเภออุ้มผางที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่นะครับก็ต้องกราบขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้รวบรวมกันบริจาคแล้วก็นำสิ่งของไปให้ แก่ช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภออุ้มผางในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ท่านคิดว่าจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ในการฟื้นฟู
อุ้มผางไม่น่าจะนานเพราะเบื้องต้นเนี่ยทางอำเภอเนี่ยได้ประสานที่กำลังทุกภาคส่วนทั้งตำรวจทหารแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับเข้าไปช่วยเหลือทำความสะอาดแล้วก็อาจจะเป็นความรวดเร็วในการที่เราได้ระดมกำลังเข้าไปครับคิดว่าไม่นานครับแต่ว่าในเรื่องการฟื้นฟูหรือซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์อย่างเช่นถนนทางก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงครับเพราะยังมีฝนอยู่บางช่วงอยู่ครับ
ประเด็นเกี่ยวกับที่ถนนขาดตรงสายแม่ละมาดตอนนี้จะมีเห็นว่าจะมีการสร้างสะพานชั่วคราวคาดว่าจะใช้การได้เมื่อไหร่
ในกรณีเส้นทางจากบ้านตากแม่น้ำมานะครับเบื้องต้นนะครับเมื่อวานผมได้มอบให้ท่านปลัดจังหวัดนะครับท่านสำนิทได้ประสานกับทางแขวงการทางนะครับวันนี้กำลังขนสะพานแบริ่งเข้าไปคาดหน้าในวันที่2คือพรุ่งนี้อาจจะเปิด สัญจรชั่วคราวได้ครับ ใช้สะพานแบริ่งในการช่วยเหลือครับ
ขอบคุณครับ